ต้องตื่นตั้งแต่เช้า ชีวิตในเมืองมันคอยจะเร่งเรา ตื่นเช้าไม่พอก็ยังต้องกินข้าว อยู่ในรถ ติดอยู่บนถนน พอพ้นไฟแดงนี้ไปก็แดงอีกแล้วจะไปทำงานแต่เหมือนไปเชียงใหม่ โอ้โห เชียงไกลเหลือเกิน เลนซ้ายรถคุณนา เลนขวานั้นรถคุณลุงกี่ร้อยคันพันกันยุ่งต่างมุ่งจุดหมายตนเข็มนาฬิกาเมือง บังคับให้ร้อนรนต้องกินอยู่กลางถนน เป็นครอบครัวกลางถนน โอ้ยคนเมืองใหญ่ เบาะหน้าด้านซ้าย คือห้องคุณนายลูกชายอยู่เบาะหลัง มีห้องแต่งตัวมีครัวครบทุกอย่าง บ้านกลางถนน มีบ้านที่ไม่ได้อยู่ย้ายมาจากรังหนู สู้ผ่อนให้มาอยู่กับแมว ชีวิตนี้ไว้เพื่อใคร รู้แค่ว่าไฟเขียวแล้วเข้าเกียร์แล้วก็ไปต่อ เลนซ้ายรถคุณนา เลนขวานั้นรถคุณลุงกี่ร้อยคันพันกันยุ่งต่างมุ่งจุดหมายตนเข็มนาฬิกาเมือง บังคับให้ร้อนรนต้องกินอยู่กลางถนน เป็นครอบครัวกลางถนน โอ้คนเมืองใหญ่ มีบ้านที่ไม่ได้อยู่ ย้ายมาจากรังหนู สู้ผ่อนให้มาอยู่กับแมว ชีวิตนี้ไว้เพื่อใครรู้แค่ว่าไฟเขียวแล้ว เข้าเกียร์แล้วก็ไปต่อ ต้องตื่นตั้งแต่เช้า เพื่อออกมาติดตั้งแต่เช้า เพื่อออกมาติดตั้งแต่เช้า เข้างานสาย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพนิษฐ์นาถฉัตรวิไลกับศิลป์สโมสรค่ะคุณผู้ชมคะประสบการณ์ตรงร่วมกันสำหรับคนกรุงนะคะและอีกหลายๆเมืองใหญ่ค่ะกับการใช้ชีวิตนะคะกว่าครึ่งชีวิตบนถนนนะคะบทเพลงนี้ค่ะครอบครัวกลางถนนนะคะที่ต่อยอดมาจากแรงบันดาลใจของผลงานของนักเขียนในหัวใจของใครหลายๆคนนะคะคุณศิลาโคมฉายค่ะเพลงนี้นะคะเป็นเพียงหนึ่งเพลงในผลงานนะคะที่คุณพยัคฆ์ภูวิชัยนะคะตั้งใจที่จะเปิดพื้นที่นะคะให้บทเพลงนั้นได้ถ่ายทอดเรื่องราวของบทกวีงานเขียนแล้วก็ศิลปะนะคะวันนี้ค่ะศิลป์สโมสรนะคะได้รับเกียรติจากศิลปินหลากหลายแขนงเลยค่ะที่มารวมตัวกันสร้างสรรค์ผลงานในครั้งนี้นะคะท่านแรกค่ะแน่นอนให้เกียรติมากับเราด้วยนะคะคุณศิลาโคมฉายค่ะนักเขียนซีไรต์นะคะเจ้าของผลงานเรื่องสั้นครอบครัวกลางถนนค่ะและแน่นอนค่ะ แขกรับเชิญนะคะที่เป็นคนถ่ายทอดเรื่องราวนะคะผ่านบทกวีงานเขียนออกมาเป็นบทเพลงนะคะคุณพยัคฆ์ภูวิชัยค่ะและบทเพลงเมื่อสักครู่นะคะครอบครัวกลางถนนค่ะได้รับเกียรติจากนักร้องคนนี้นะคะเป็นสไตล์ของพี่คนนี้เลยนะคะพี่สุเมธองค์อาจค่ะและมีแขกรับเชิญอีกท่านหนึ่งนะคะ กวีซีไรต์ปีล่าสุดนะคะคุณอังคารจันทาทิพย์สวัสดีทุกท่านค่ะวันนี้อบอุ่นอุ่นหนาฝาคั่งมากนะคะสำหรับศิลป์สโมสรนะคะเพลงนี้นะคะครอบครัวกลางถนนถ่ายทอดโดยพี่สุเมธขอที่พี่สุเมธนิดนึงค่ะเป็นยังไงบ้างกับการมาร่วมงานการร้องเพลงที่มาจากงานเขียนซีไรต์เลย
คือจริงๆแล้ว การเพลงเนี่ยมันก็คล้ายๆมันก็คืองานเขียนชนิดหนึ่งเหมือนกันซึ่งก็
ค่ะ
ก็จะว่าไปก็คงจะมีความคล้ายกันอยู่ที่ว่าถ้าเป็นหนังสือสักเล่มนี่มันคือบางทีเรื่องคำเป็นการขยายเรื่องบทภาพยนตร์ก็เป็นการขยายเรื่องแต่ว่า
ค่ะ
เพลงเนี่ยมันคือการย่อเรื่องให้อยู่ใน3
อืม
นาทีเป็นต้น
ค่ะ
ก็จะจริงๆแล้วมันก็ไม่แตกต่างในเรื่องของ มันก็ต้องมีพื้นฐานชีวิตว่าจะต้องเจอเรื่องราวอย่างนั้นมาแล้วก็มาสวมบทบาทในการร้องนั่นเองนะฮะ
ค่ะ
ก็เคยรถติดอย่างนี้มาเคยมีชีวิต
หนัก
ย่ำแย่ซึ่งก็เป็นสำหรับทุกที่ในเมืองใหญ่ฮะก็เป็นอย่างนั้นหมดใช่ครับ
แน่นอน ค่ะเพลงนี้ก็ฟังแล้วเป็นพี่สุเมธนะคะเพราะว่ามีผิวปากด้วยนะคะแล้วก็จังหวะของกีตาร์นะคะแล้วก็น้ำเสียงนะคะแต่ว่าต้องถามเจ้าของผลงานที่เป็นแรงบันดาลใจนะคะคุณศิลาคมฉายค่ะคุณศิลาคะเป็นยังไงบ้างสำหรับครอบครัวกลางถนนนะคะที่หลายๆคนนะคะต้องได้เคยอ่านแน่นอนนะคะอาร์ตก็เป็นคนหนึ่งที่มีโอกาสนะคะครั้งนี้มาถ่ายทอดเป็นบทเพลงค่ะ
ครับ
ตอนแรกก็ทึ่งเหมือนกันนะก็ตกใจนิดหน่อย
ค่ะมีตกใจด้วย
ก็คือมัน หนังสือมันเป็นอย่างหนึ่งแต่ว่าคุณพยัตเนี่ยสามารถจะ
ค่ะ
จับออกมาเป็นอีกรูปแบบหนึ่งได้ คือสามารถที่จะสร้างออกมาในรูปแบบเพลงได้ ซึ่งมันค่อนข้างยากคือถ้า ที่จริงมันก็เป็นเรื่องปกติอันหนึ่ง
ค่ะ
เราคุ้นเคยกับเพลงประกอบละครใช่ไหมแต่ว่าอันนั้นมันมีเรื่องที่ชัดเจนมีโครงเรื่องมีโครงเรื่อง มีบุคลิกตัวละครซึ่งสามารถจะเอาไปทำเพลงได้ง่ายขึ้นแต่นี่มันเป็นความคิดส่วนใหญ่นะฮะแล้วก็เป็นความคิดที่หนักๆก็ด้วยซ้ำไป
ค่ะ ค่ะ
เป็นคำเป็นภาษาที่มันค่อนข้างยากพอสมควรเพราะการทำได้เนี่ยถือว่าต้องน่าชมเชยน่ายกย่องผมถึงบอกน่าตกใจ
ค่ะ
แล้วก็ แต่ว่าอันนั้นเนี่ยก็คงจะไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่ถ้าหากว่าไม่ การถ่ายทอดนะฮะ
ค่ะ
ไม่ผ่านบุคคลซึ่งเป็นตัวแทนของเมือง คือคุณสุเมธเนี่ย ถ้าที่เคยเห็นในเวทีการแสดง
ค่ะ
หรือในโทรทัศน์นี่อะไรเนี่ยคือเป็นคนที่มีเป็นหนุ่มเมือง
หนุ่มเมืองเนี่ย
ถ้าย้อนไปเราก็
เมือง เมืองเมือง
แล้วหนุ่มเมืองแล้วก็ทันสมัยนะแต่ว่าเกี่ยวพันกับ
ค่ะ
ย้อนไปเก่าๆก็มีอย่างเช่นเขาเคยร้องเพลงสุนทราภรณ์ในพวกนี้นะฮะคือยืนยันความเป็นเมืองค่อนข้างชัด
ค่ะ
ครับ
เป็นเมืองระยะยาวเลยนะคะพี่สุเมธ
ครับผม เป็นเมืองระยะยาว
ผ่านมาหลายยุคนะคะสำหรับการใช้ประสบการณ์ในการถ่ายทอดนะคะกลับมาที่พี่พยัตนะคะเพลงนี้เป็นเพลงหนึ่งในบทเพลงที่พี่พยัตตั้งใจนะคะเพราะว่าจริงๆมีอีกหลากหลายบทเพลงเลยนะคะแล้วก็ทำได้ประทับใจคุณศิลาคมฉายด้วยนะคะเป็นยังไงบ้างได้ฟังจาก เจ้าของแรงบันดาลใจเลย
ขอบคุณครับ นี่เป็นครั้งแรกที่ได้ยินความในใจของพี่ศิลา แล้วก็ เป็นแรงบันดาลใจ ให้ทำต่อไปครับ
ค่ะ สำหรับตะกี้นะคะคุณศิลาก็บอกแล้วว่ายากนะแล้วก็ทึ่งเหมือนกันตกใจเพราะว่าถ้าใครได้เคยอ่านนะคะครอบครัวกลางถนนนะคะเป็นเรื่องสั้นนะคะหลายเรื่องแล้วก็เป็นสะท้อนชีวิตแล้วก็สังคมด้วยตอนนี้พอออกมาเป็นเพลงก็จะต้องมีการปรับเปลี่ยนอะไรมากน้อยขนาดไหน
จริงๆ ผมก็ฝึกเขียนเพลงมาตลอดทำงานมาตลอดนะถ้าจะว่าไปจริงๆแล้วมันก็คือการเขียนเพลง